ลัดเลาะไปตามแนวสันเขาเทือกเขาถนนธงชัยไปทางทิศเหนือ ตามเส้นทางสายเชียงใหม่ฝางประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร ขึ้นสู่ยอดดอยสูงเสียดฟ้า ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของดอยหลวงเชียงดาว หรือที่คนพื้นถิ่นเรียกขานว่า ดอยเพียงดาว ซึ่งมีความหมายว่า สูงเพียงฟ้า มีความสูง หนึ่งพันสองร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเล เป็นที่ตั้งของนิคมสร้างตนเองสงเคราะห์ชาวเขา ดอยเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ โอบล้อมไปด้วยโขดเขาสูง ไร่ชากาแฟ ปกคลุมด้วยเมฆหมอกป่าไม้นานาพันธุ์ และวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาติพันธุ์ม้ง และชาติพันธุ์ลาหู นิคมดอยเชียงดาว เป็นส่วนหนึ่งของศูนย์พัฒนาชาวเขาจังหวัดเชียงใหม่ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ตามมติคณะรัฐมนตรี โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือ เพื่อแก้ปัญหาด้านการปลูกฝิ่น การทำลายป่าต้นน้ำ รวมถึงการอพยพโยกย้ายถิ่นของชาวเขา และการจัดสรรพื้นที่ทำกิน รวมถึงพัฒนาความเป็นอยู่ให้ชาวเขามีส่วนร่วมในการพิทักษ์พื้นป่า และหวงแหนในทรัพยากรอันมีค่าของประเทศ
รัฐบาลโดยกองสงเคราะห์ชาวเขากรมประชาสงเคราะห์สมัยนั้นได้ทำการส่งเสริมพัฒนาอาชีพไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมการปลูกไร่ชากาแฟไม้ผลเมืองหนาวหัตถกรรมพื้นบ้าน จนทำให้พี่น้องชาวเขาได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีอาชีพมีรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืน
เมื่อก่อนชาวบ้านส่วนใหญ่ที่นี่จะทำอาชีพเกี่ยวกับการทำไร่เลื่อนลอย คือแต่ละปีนี้จะอพยพไปแต่ละที่ไม่มีที่ทำกินเป็นหลักเป็นแหล่ง แต่ตั้งแต่มีกรมประชาสงเคราะห์เข้ามาจัดสรรที่ทำกินให้กับชาวบ้านตรงนี้ทำให้ชาวบ้านตรงนี้ ตอนนี้มีอาชีพการทำมาหากินที่เป็นของตัวเอง มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเอง จะทำไร่เกี่ยวกับสวนชา สวนกาแฟ สวนส้มโอ ลิ้นจี่ อะโวคาโดพวกนี้ ซึ่งเป็นอาชีพหลักของชาวบ้านตรงนี้ ทำให้เรามีรายได้เป็นของตัวเอง
ครั้งหนึ่งสถานที่แห่งนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ได้เคยเสด็จมาประทับเยี่ยมเยือนพสกนิกรชาวเขา และให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ทุ่มเทการปฏิบัติงานสนองนโยบายรัฐบาลอย่างเต็มกำลังความสามารถ ปัจจุบัน นิคมดอยเชียงดาว ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเป็นศูนย์เรียนรู้ และสถานที่ฝึกอบรมบุคลากร จัดเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจแก่บุคคลทั่วไป มีสิ่งอำนวยความสะดวก ห้องพักห้องประชุมครบครัน สำหรับผู้ที่มีความต้องการมาสัมผัสธรรมชาติ บทเพลงแห่งขุนเขาที่ยังคงสีสันและกลิ่นอายอัตลักษณ์ดังเดิมไม่เสื่อมคลาย นิคมดอยเชียงดาว ศูนย์พัฒนาชาวเขาจังหวัดเชียงใหม่